ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องเด้อนะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันที่ 8 นะคะ มกราคมนะคะ 2567 นะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของเซียนชนไก่นะคะ ของเซียนชนไก่ เซียนชนไก่ว่าขอแก้มือนะคะเพิ่นว่านะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ เพิ่นบอกว่าขอแก้ตัวใหม่นะคะ นะคะ ของเพิ่นให้ 1 กับ 4 นะคะ หลุดนะคะ มาติด 3 ติด 6 ติด 7 ติด 5 นะคะ อันนี้บ่ติดนะคะ หลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะคะ เอามาเบิ่งกันเลยนะคะ เข้าแน่หลุดแน่นะคะ ลาวพัฒนานะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านเด้อนะคะ ขอให้โชคหมานสุผู้สุคนนะคะ เพิ่นบอกว่า ขอแก้มือใหม่แน่แม่เกดนะคะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็เอามาให้ FC เพิ่นเบิ่งนะคะ คันเพิ่นมักเพิ่นก็สิซื้อนะคะ เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อนะคะ แม่นบ่ค่ะ บังคับกันบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ คันตัวเลขมันถูกอกถูกใจเฮาก็ซื้อนะคะ คันเฮาบ่มักเฮาก็บ่ซื้อ เอาไปเบิ่งกับหลายๆ สำนักนะคะ หลายๆ อาจารย์นะคะ ว่าเข้าบ่นะคะ เพราะว่าแนวทางนี้นะคะ เอามาแบ่งปัน คันเฮามักเฮาถึงซื้อ บ่มักก็บ่ซื้อนะคะ แบบนี้บังคับกันไม่ได้นะคะ บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งนะคะ 9 7 นะคะ ช่องแม่เกดนะคะ คนมักเลขก็มีหวยลาวพัฒนานะคะ บ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะ บัดตะได้ตัวเลขมานะคะ แอดก็อยากเอามาแบ่งปัน FC นะคะ บ่อยากเห็นผู้เดียวนะคะ บ่อยากเบิ่งผู้เดียว เดี๋ยวเลขออกมา โอ้ เลขตัวนี้ออกมาแล้ว บ่ได้ซื้อนะคะ บ่ได้ลงให้ FC เพิ่นได้เบิ่งนำนะคะ เลขติดนะคะ เพราะว่าเราต้องลงไว้นะคะ เดี๋ยวสิว่าเลขออกแล้วถึงมาลง ย้าน FC เว้าให้นะคะ เบิ่งบ่เบิ่งก็ลงไปโลดนะคะ ก็ยังดีใจนะคะเนาะ ที่ FC ยังบ่ทิ้งกันนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ให้กับทางช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ 93 92 91 นะคะ 7 73 72 71 นะคะ มี FC นะคะ เพิ่นบอกว่าลงไปโลดนะคะ เพิ่นสิเบิ่งหรือบ่เบิ่งก็ซ่างเพิ่นนะคะ ว่าแต่ตัวเลขเฮาเข้านะคะ เดี๋ยวคนก็เข้ามาเบิ่งเองนะคะ เพิ่นว่า เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของเซียนชนไก่นะคะ ลาวพัฒนานะคะ จันทร์วันที่ 8 มกราคมนะคะ 2567 นะคะ บนล่างวิ่งรูดเด่นที่ 9 รองที่ 7 เด่นที่ 9 รองที่ 7 นะคะ แล้วก็เลขติดนะคะ เลขติดมีติด 3 ติด 2 ติด 1 นะคะ ติด 3 ติด 2 ติด 1 เด้อค่ะ ติด 2 ติด 3 ติด 2 ติด 1 นะคะ จับคู่นะคะ 93 92 91 93 92 91 73 72 71 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณของเซียนชนไก่เด้อนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันแนวทางนะคะ ให้ FC ทางช่องได้เบิ่งนะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC นำนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ